ห้าสิบสาม ปีที่บวชอยู่ในผ้ากาสาวพัสตร์ ห้าสิบสาม ปีที่รอคอยลูกหนึ่งล้านคน ห้าสิบสาม ปีที่สร้างทุกสิ่งไว้รอลูกๆ ห้าสิบสาม ปีที่ทุ่มเทชีวิตสร้างบารมี ห้าสิบสาม ปีที่ทิ้งชีวิตทางโลก ห้าสิบสาม ปีที่จะพาลูกๆไปสู่ที่สุดแห่งธรรม ห้าสิบสาม ปีที่รอคอยลูกเข้าถึงพระธรรมกาย ห้าสิบสาม ปีที่เกือบทั้งชีวิตท่านรอคอย ลูกหลวงพ่อหนึ่งล้านคนกลับมาสู่หมู่คณะ สิบเก้านาฬิกา รวมลูกหลวงพ่อมาร่วมทำภารกิจ ให้ ห้าสิบสาม ปีที่ท่านทำเพื่อเรา วันนี้เราจะทำเพื่อท่าน เพราะไม่ว่าใครจะมาตอนหลวงพ่อพรรษาที่เท่าไหร่ ไม่สำคัญ มันอยู่ที่ว่าเราจะเข้าถึงพระธรรมกายตอนหลวงพ่อพรรษาที่เท่าไหร่ และเราจะอยู่เคียงข้างหลวงพ่อไปจนถึงที่สุดแห่งธรรม ร่วมถวายความสุขภายใน หนึ่งล้านนาที ในช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกา ถึง ยี่สิบนาฬิกา ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม เข้าร่วมที่ไลน์หนึ่งล้านเพื่อพ่อ แอท เลิฟปาป๊า หนึ่งศูนย์หนึ่ง
มากันอย่างนี้นะลูกนะ ให้มีความสุขสดชื่นเบิกบาน สมปรารถนาในทุกสิ่งนะลูกนะ อืม